สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers หลังจากนี้ก็จะไม่อะไรอะไรแล้วนะ เอ้ยไม่อำลาอะไรอะไรแล้วนะ ก็ อย่าไปพูดทางนั้นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะเศร้าอีก แซลลี่ฮาโลวีนยังคิดอยู่นะครับว่าจะทำดีหรือไม่ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ยังไม่ได้เข้าเลยครับ ทีแรกจะเข้าตั้งแต่รอตั้งแต่รอบ9 โมงอ่ะ อุตส่าห์หาจังหวะได้ แต่ก็เลื่อนเป็น10 โมง เห็นเลื่อนที่11 โมงพอแล้วไม่รอแล้ว ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เสียเวลา ทีนี้กว่าจะได้เข้าทีก็6 โมงเย็นครับ ตกหรือขึ้นวะเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับคะแนนที่นำมาให้ โอ้โห น้องตีข้ามขั้นใช่ไหมเนี่ย บวกแค่10เอง ก็ไม่ลดไม่ขึ้นแล้วนะ เขาทำกันหรือเปล่าวะ มันก็เท่ดีนะ คือหลังจากนี้ตัวดีๆมันเยอะแล้วครับ ก็ อยู่ที่ว่าเราจะ จัดทีมประมาณไหน ก็น่าจะยังทำกันไม่ได้นะ อ่ะ ดู skill แล้วกัน skill ระดับ8ดาว อ่ะ ดูพื้นฐานมันก่อน ระยะมัน 452 ใช่ป่ะ ตรงกันอยู่ ตี splash ด้วย move ก็โอเค ไม่ช้าเกินไป พอได้ แต่ Attack Speed จะช้าไปนิดนึง ก็ 2.6 วิครับ โดยประมาณ ก็อันนี้ถ้าใส่ตีเร็วให้สักหน่อยก็น่าจะดี นี่ก็ใส่ตีป้อมไปนี่ ตัวนี้มันก็ ตัวเวทตีป้อมได้ ใส่เกียร์ เน้นตีกายแสนนึงนะ อ่ะ นี่แหละครับ cooldown ค่อนข้างน้อยครับ อย่างเร20 กว่าวิอ่ะ อันนี้ 15 เอง แล้วพอเป็น super master cooldown น่าจะลดลงอีก อาจจะเหลือสัก 10 วิ 8 วิ อะไรพวกเนี้ย ก็จะเรียกใช้ได้เร็วครับ ถือว่าเร็วนะตัวนี้ skill 8 ดาวครับ อันนี้คือถ้ามันปรับให้ระยะ skill กว้างกว่านี้ มันจะน่าใช้สุดๆเลย อันนี้ระยะมัน 140 เอง ไปข้างหน้า 140 ไปข้างหลัง 140 มันยืนที่ 452 ก็ ลด 140 ก็เหลือ 310 ประมาณนี้ป่ะ ก็ตีสัก300 ถึง 600 ครับ โดยประมาณนะ คร่าวๆ ถือว่ามันไม่ทั่วไง คือแนวหน้ามากๆมันก็ไม่ได้รับ buff นี้ แต่ buff นี้มันดีตรง raid boss ครับ ทีแรกจะเอามา raid boss เลยอะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ใครไม่มีตัว buff เพิ่มพลัง ไม่มีเร ไม่มีมาริครับ ใช้แซลลี่แทนได้ น่าจะเหมาะด้วย อันนี้ skill มัน 10 วิใช่ป่ะ cooldown 11 วิครับก็พอหมดปุ๊บก็ อาจจะใช้ต่อได้เลย ก็เลยเพิ่มตีเร็วให้มันอีกนิดก็ได้ ต่อไป skill Pumpkin Beam skill ใหม่ครับ skill <coughs> Ultra damage ครั้งเดียว 10 เท่าครับ 10 เท่าจากพลังโจมตี แต่อันนี้ดีหน่อยครับ ระยะ skill มันกว้างครับ 452 ทำไมต้องตัวเลขเป๊ะๆขนาดนี้ด้วยนะ 450 ไปก็ได้ 452 ประมาณพวก skill โคนันอะไรพวกนี้ครับ ตัวรุ่นใหม่นี่จะ splash ประมาณนี้แหละ skill จะกว้างประมาณนี้แหละ เสือขาว 600 ลาโอ 300 นี่ก็ระหว่างกลางครับ แล้วก็พลังโจมตีลดลง ไม่แน่ใจว่าลดลงไป 30 หรือว่าลดเหลือ 30 แต่ดูคร่าวๆก็น่าจะ ลดเหลือ 70% นะครับ ก็ลดไป 30 แล้วก็ อัตราหลบ skill ก็ลดลงไป 30 เช่นกัน ก็คือถ้าไม่ใช่สายหลบ skill เต็มๆอ่ะก็ อาจจะซวย แต่ถ้าพวกสายหลบ skill โดยตรงอยู่แล้วอ่ะ มันก็อาจจะหลบ skill นี้ได้ด้วย <laughs> ก็คืออมตะอยู่ดี คือแบบพวกหลบเก่งๆอ่ะยังไงก็อาจจะหลบได้สบายๆ คือมันถ้ามันโดน skill นี้ใช่ป่ะ ก็เหมือนแบบ โดนอย่างอื่นอีกซ้ำอีกก็โอกาสหลบก็มันจะน้อยลง แต่ถ้ามันหลบ skill นี้ได้ตั้งแต่แรกแล้ว ก็ไร้ค่าไปเลย <laughs> เพราะมันยังหลบโหดเหมือนเดิม skill นี้ค่อนข้างดีครับ ดีตรง cooldown 4 วิ 4 วิเท่านั้นครับ แต่ระยะ skill 10 วิครับ คือมันตีประมาณ 2.6 วิถ้าเร่งให้เหลือสัก2 วิก็ ตีธรรมดาทีหนึ่ง skill นี้ทีหนึ่งครับ แต่อันนี้เปอร์เซ็นต์ติด skill มันประมาณ 20% นะ ไอ้ skill ฮาโลวีนนี่น่าจะเยอะกว่า โอเค น่าจะพูดจบแล้ว พูดจบครับ ผมก็ปิด เพจไป ปิดหน้าข้อมูลไป สรุปทำดีไหม ระยะมันก็กว้างนะ เหมาะกับตัวใหม่ คือ แต่ น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการมีเลขาดเลขาดมาลีครับ มาลีมันเพิ่มเลือดใช่ไหม buff เลือด เลมัน buff โจมตี buff ตีแรงตีเร็ว แล้วแต่ครับ แล้วแต่ทีมครับ อย่างทีม ID หัดเป็นไก่นี้ก็คงไม่อะไรอะไม่เอาละ ทีมเต็มละ พอได้แล้ว เอ๊ะแต่ถ้าได้มาก็ดีนะ คือถ้า skill นี้ใส่บอสก็ ปัญหาคือบอสมันหลบได้ตั้งแต่แรกกันไงครับ <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าโดนบอสถ้าบอสโดนไปนี่ยาวเลยนะ damage พุ่งๆเลยเหมือนกันนะก็น่าสน แถมทำให้บอสตีเบาลงด้วยครับ โอ้โห คือขอให้โดนสักทีปักหนึ่งอะ คือยาวๆเลยทีเนี้ย damage ยาวๆเลย เหมือนพวก โดนลด defense อะไรพวกนี้ครับ คือถ้าจะใส่สรุปเลยแล้วกันว่าถ้าจะใส่ของก็ เพิ่มตีเร็วให้สักอันก็ดี เน้นความแรงไหม พี่ว่าไม่เน้นดีกว่า เน้นติด skill ครับ ตีเร็วแล้วก็ติด skill หลบ skill ด้วยก็ได้ครับ ก็กระเป๋าไปหนึ่งใบนั่นแหละ ถ้าไม่ใส่กระเป๋าก็ ใส่แหวนหลบก็ได้ครับ แหวนหลบแล้วก็ เกียร์ที่มัน เน้นติด skill เอ้ยอาวุธที่มันเน้นติด skill ก็ได้เหมือนกัน เพราะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง ทางเลือกก็เยอะเนอะสายเวทไงหรือจะใช้คาถาต้าน skill ก็ได้ครับ ก็น่าสนเหมือนกัน นี่อ่ะต้าน skill ก็อาจจะเพิ่มไปอีก ถ้าเพิ่มไปเกิน100แล้วเน้นหลบ skill ติด skill หลบ skill แล้วก็คาถาต้าน แล้วก็ใส่หมวกอย่างนี้ไปด้วยก็ได้ นี่หมวกใหม่ใช่ป่ะ ก็ได้เหมือนกัน คือจะกลายเป็นตัวถึกๆเลยอะ ติด skill หลบ skill แล้วถ้ามันอยู่หลังๆมันก็ไม่ค่อยระยะ400มันก็ค่อนข้างอยู่ลึกนะ ก็ไม่น่าจะโดนโจมตีธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ใส่ถึกอะครับ เราอาจจะตายด้วย missile อะไรพวกนี้ และเวลาไป raid บอสอะถ้าไม่ถึกพอก็ บอสมาตีแถมไปทั่วไง บางทีก็วิ่งทะลุมาตีแนวหลังอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสซวยเหมือนกันอ่ะขอบคุณคนนี้บ้างครับ ขอบคุณผู้นี้มากๆที่ให้เราโอ้โหอันดับเปลี่ยนแล้วแป๊บเดียว คืออันดับตรงนี้ เขาบอกว่า เวลา มันรี rank ทุกสัปดาห์ใช่ไหม แล้ว rank มันจะลดไป2 rank ครับ แม้คุณจะทำแต้มใหม่ได้ตอน3รอบแรกได้เท่าไหร่ก็เถอะ มันจะลดไปประมาณ2 rank แล้วก็เก็บกันขึ้นมาใหม่อ่ะ ก็ลดไปสัก200แต้มประมาณเนี้ย ก็ไม่เขาจะได้ให้แบบคะแนนมันไม่พุ่งไปสูงเกินไง พอไม่งั้นพอไปแรงสูงๆแล้วคะแนนมันไม่ลดเลยอ่ะ มันก็จะลอยไปเรื่อยๆไง พอเขาลดมาเราก็ต้องเก็บใหม่ ก็น่าจะใช้เวลาถ้าชนะรัวๆนะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 วันก็น่าจะ เลื่อนไปในแรงค์เดิมได้ ถ้าชนะรวดนะ <laughs> คือถ้ามีแพ้บ้างก็ 3-4 วันไปแล้วกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะเพิ่มแรงค์เพิ่มอันดับตัวเองขึ้นไปได้อีก สรุปกับตัวใหม่ครับ ประมาณนี้คิดหนักอยู่นะว่าจะทำดีไหม วันนี้ทำอะไรกันดีอะ ไป เลเวลแล้วกัน เก็บพลันนะ raid บอสเหรอ raid บอสผมไม่ค่อยได้ raid นะ เพราะ raid ไม่ทันเห็นไหม คือบอสมันไปอยู่ช่วงเวลาที่ผม on ไม่ได้ไง แต่ถ้าช่วงหัวค่ำนี้ได้อันนี้เพิ่งตายนี่ใช่ไหม แต่บางทีช่วง ก่อน 11 โมงอ่ะ on ไม่ได้ไง หรือช่วงบ่ายๆอ่ะก็ไม่ได้อีก ตีไปได้ไหมที่จริงไม่อยากลงไปตีเลยเหมือนไปรังแกเด็ก ไปดูกันแล้วกันครับ <laughs> มันไม่มีอะไรให้ตีเลยนี่ แม่มดเลย ขออภัยกดขำๆไปแล้วกัน โอ้โหยังไม่เข้าเลยอ่ะ แหมทำเป็นห้าวนะ <laughs> โดนแล้วครับ โดนแล้วก็แรงครับ นี่ถ้าโดนลด defense ด้วย skill ของพวกไดโนเสาร์หรือมงก็จะไหลลื่นเลยอะ ตัวเดียวพอแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งให้น้องๆในกิลด์เขาเล่นบ้าง รู้สึกเท่ๆ <laughs> ถึงไม่อยากตีย่างเขาตีแถมได้คะแนนน้อยด้วยไง แต่ไม่มีอะไรตีแล้วก็ถือว่า แบ่งปันนะ แต่ก็เหลือเยอะนี่ว่ะ เนี่ยให้ น้องๆเขาตีดีกว่า คือถ้าตีกันไปเยอะแล้วผมค่อยมาตีปิดแล้วกันถ้ายังเหลือ โอ้โหมาเพียบเลยครับ ID หลักผมมันจะรู้สึกมันจะมีอีเวนต์อยู่นะช่วงเนี้ย หรือไม่อาจจะไม่ใช่อีเวนต์ก็อาจจะเป็นแค่การใจดีก็ได้ อย่างแรกคือกล่องครับยังได้กล่องม่วงม่วงอยู่นะ7วันน่ะของ login ประมาณนั้นน่ะ แถมเป็นกล่องดีด้วยครับเพราะออกกบแดง ได้กบแดง7ดาว2วันติดอ่ะวันช่วงนั้นตกใจเลยเฮ้ย ปกติก็ได้แต่หมื่นสองหมื่นใช่ไหมอยู่ดีออกกบแดง แต่วันนี้ได้กบแดง6ดาวเท่านั้น ก่อนหน้านี้ได้7ดาว แต่ ID นี้ไม่มีนะไม่มีกล่องนั้นให้ แล้ว quest นี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันปิดเซิร์ฟเวอร์ไปทำไม แค่อีเวนต์นี่เองเหรอ สร้างหรือ drop ได้จากด่านก็ได้ครับสร้างก็ได้ครับ ให้ได้รับ Dark Magic Potion 20 อันก็ได้ฮาโลวีนก็นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวเก่าๆกากๆขี้เกียจเปิดดูด้วยซ้ำ เปิดหน่อยแล้วกัน คือมันอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มีตัว หลายๆตัวเขาก็ไม่ทำต่อแล้วครับ มันเก่งหรือเปล่าวะลืมแล้วนี่ป่ะ โอ้ยังไม่เคยได้เลย อ๋อรู้สึกจะเป็นตัวสตันอีกตัวหนึ่งครับแต่ช่วงนั้นก็โหยใครๆก็อยากได้นะตัวเนี้ย เพราะช่วงนั้นสตันยังมีน้อยอ่ะถือว่าเป็น skill ที่เทพอยู่สมัยนี้โอ้โห stun กัน7วิ8วิแล้ว ขั้นต่ำไปแล้ว7วิ7 7วิ8วิคือขั้นต่ำไปแล้ว เดี๋ยวไปเล่น run สักรอบแล้วกันครับ นี่ผมก็ทำอันนี้ไป อีโวตัวเล็กๆไง อย่างเห็นHLKT TV เขาเล่นตัวอ้าวผิดอัน จะทำอันนี้ เขายังใช้ตัวสีดาวอมตะอยู่ไง แถมไม่อุลตร้าด้วย เราก็ บางทีก็ทำเผื่อไว้ก็ดีคือถ้า skill ultra มันเทพๆนะ มันก็น่าลองไง เนี่ยถ้ามันออกกบแดง3ตัวกบดำ3ตัวนะผมจะเสี่ยงเปิดนะจะเสี่ยงกดนะ แต่ถ้าออกอย่างนี้ก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ ไปได้เก็บเลเวลสักทีนะ สรุปว่า ID หลักก็ยังไม่ได้สักตัวนะครับ โมลิลัน ID นี้ได้กี่ตัววะ 3-4 ตัวได้ 7 ดาวเท่านั้นนะ ไม่ใช่ 7 ดาวอุลตร้าด้วย ถือว่า น้อยสุดๆ โหลดแป๊บนึงครับ ผมก็ยังคิดอยู่นะว่า ID หลักจะทำฮอลโลวีนโคนี่ไหม ทรัพยากรก็มีนะ แต่อย่างว่าผมอยากได้ไดโนเสาร์ก่อนไง อยากได้ตัวชนด้วย เป็นตัว สู้กับบอสได้ด้วย คือเหมือนว่ามัน ผมไม่ค่อยได้ตัวใหม่ๆไง หมายถึง ID หลักนะ ก็มันก็เลยขาดเยอะอะ จาก ID เนี่ย ตัวทำ damage เพียบเลย เสือขาว โคนัน ซูเปอร์มูน 3 ตัวละ ฉลามก็โอเคอยู่ เหมาะกับ PVP แถมเป็น raid boss ก็ยังมีมงอีก โอ้โห สบายเลย ID หลักมงก็ไม่มี คือต้องสร้างเองอะ บางทีก็งกอะ ก็ต้องเลือกอะ โคนันนี่ไม่ได้เปิดใช่ป่ะ ซูเปอร์มูนก็ ไม่มี <laughs> ขาดหมดเลย ก็เลย ต้องทำเป็นตัวๆไปเว้ย เดี๋ยวสักสิ้นเดือนถ้าตัวใหม่มันไม่พีคก็อาจจะ ทำไดโนเสาร์ไปเลยดีกว่า คือยังไงก็ต้องมีสักตัวนะครับ ไดโนเสาร์หรือมง ถ้าจะ raid boss อะ ลด defense บอสได้ที damage ก็พุ่งกระจายเลยนะ แต่ผมก็ต้องคิดอยู่อีกเพราะ ถึงจะลด defense บอสได้แล้วอะ ลดเกราะมันได้แล้วอะ แต่เรามีตัวทำ damage ก็แค่เสือขาว ลาโอ ลาโอก็พอได้ บางทีผมก็ ทำเป็นลืมๆไปไง มันตกรุ่นแล้วไง คือแต่ถ้าเราตั้งทีมได้ไง ใน PVP อย่างเงี้ย ลาโอก็จะโหด จะโหดเหมือนเดิมนะ จริงพวกอมตะเยอะๆเนี่ยโอ้โหกวาดกระจาย คลิกๆเนี้ยก็ประมาณนี้ มีอยู่แค่นี้ บางทีก็ทำมาเบื่อเหมือนกัน เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดเซิร์ฟเวอร์นานทำไม ไม่เห็นมีอะไรมากมายเลย สามบี้สุดยอด เพิ่งจะได้ลงครับ ไม่จะเล่นไหวแล้วแบบปวดหัวด้วยเลย พูดผิดๆถกๆนะ อ่ะด่านนี้แล้วกัน อันนี้ผมล่าอะไรวะ ไอ้นี่ แต่บางทีก็ต้องไปลงด่านอื่นบ้างครับ เพราะมันได้ไอ้6ดาวเยอะจนล้นแล้วอะ เยอะจนเบื่อเลยอะ อันนี้ก็ลงลุ้นเหมือนลุ้นไอ้นั่นแล้วกัน ไปลุ้นแต่เปิดช่วงท้าย บอสก็ยังโหดอยู่นะ เนี่ย skill โคนันเนี่ย stun หมู่เนี่ย damage หมู่อีก stun 7วินะครับ คือ ดีกว่าอาสึกะเลยอะ เพราะทั้ง damage ด้วย stun ด้วย ultra ด้วย อะฮาโลวีนคอนนี่ ระดับ ultra เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยอะ น่าจะเต็มอีกตัวละ คลิกคลิก ได้เงิน ได้เงินก็ มีค่าพอๆกับได้ตัว6ดาว เพราะเวลาเอาไปเก็บเลเวลเราขายก็ ราคาพอๆกัน <laughs> ฉะนั้นก็โอเคอะ ถึงจะรู้สึกว่าเปลืองไปหน่อยก็ อันเนี้ยได้เยอะเชอริน่าเนี่ย คือมันเป็น ultra หรือเปล่าวะ ถ้ามันเป็น ultra skill ดีๆนี่ก็น่าล่านะ คงทำได้หลายตัวเลยอะ ไปอีกสักรอบครับ หลังจากนี้อาจจะเป็น ถ้าจะมาก็อาจจะเป็นช่วง รีหาเกียร์นะ บี้เดี๋ยว วันเสาร์นี้ก็อาจจะได้เกิน200ก็เดี๋ยวสุ่มเกียร์กันเล่นๆ หมายถึง อีโวเกียร์นะ เงินก็พออยู่ คือถ้าจะเอาไปเปิดไม่คุ้มอะนาทีนี้ ถึงอยากได้เกียร์โคนันก็เถอะ ส่วนเรื่องอื่นๆล่ะ พี่ว่าช่วงนี้เก็บเงินไปก็ดีครับ คือก็น่าจะมี ข่าวอะไรมาบ้าง สงครามโลกอะไรพวกเนี้ย คือจะเกิดหรือไม่เกิดก็เตรียมตัวไว้หน่อยครับ เก็บเงินสดไว้กับตัวหน่อย ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรไว้ที่บ้านบ้าง หรือ เตรียมสภาพร่างกายนะครับ อย่างน้อยก็วิ่งอ่ะ เนี่ยได้อีกแล้ว จะวิ่งหนีหรือวิ่งไปช่วยคนก็แล้วแต่ครับ แต่เตรียมตัวให้พร้อมหน่อยก็ดี แต่บ้านเมืองเราก็เขาไม่อะไรหรอกครับ ไม่มาถล่มหรอก เพราะทรัพยากรเยอะ เขาแค่ไปเป็นอันดับหนึ่งให้ได้แล้วก็ใช้กฎความกดดันทางการเมืองดีกว่า <laughs> ยึดครองกันแบบนั้นดีกว่า ได้ทรัพยากรเต็มๆ โอเคถ้าเราไปดื้อไปอะไรเขาก็โดนกีดกันทางการค้าซะ เขาเรียกอะไรคว่ำบาตรอะไรพวกนั้นอะ ที่จริงก็รู้สึกว่าเล่นเกมแนวนี้เยอะนะ แต่ใช้ประโยชน์ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นทหารเยอะกว่าแล้วก็ ไล่ฆ่าซะ <laughs> จบเมืองไหนไม่สวยก็ลบทิ้งไป ไปดูครับ Civilization ภาค 6 กำลังจะออกแล้ว เล่นแค่ภาค 5 ก็ปวดหัวแล้วครับโหรายละเอียดมันเยอะ เนี่ยฉลามเหมาะกับตัวชน PVP สุดๆแล้วนะ โอเค น่าจะพอแล้วครับ หลังจากนี้ก็น่าจะเจอกันวันเสาร์ครับ ก็ วันอาทิตย์ดิ เพราะแจกรางวัลตอนวันเสาร์ ช่วงนี้ก็พักผ่อนกันให้ดีแล้วกัน ก็ดูแลกันเป็นเดิม <sighs> เรื่องในเน็ตถ้ามันยุ่งยากมากนัก เราก็ไม่ต้องไปเสือกก็ได้ <laughs> คือก็ปล่อยเขาตีกันไปครับ เราก็คอย อยู่ตรงกลางฝั่งไหนชนะเราก็อยู่ข้างนั้นก็ได้ <laughs> โอเคก็ได้กันครับ สวัสดีครับ